ยากแล้วเจ้ากรรมสองคนสุดท้ายเมฆวินัยอาการไม่ดีวันพระเป็นสัญญาณบอกเหตุ แฟนคลับยังให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับอาการป่วยของเมฆวินัยไกรบุตรอดีตพระเอกชื่อดังที่ตอนนี้ต้องต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพองมานานหลายปีซึ่งอาการที่เป็นนั้นเมฆวินัยทรงตัวมาได้ตลอดมีบางครั้งที่อาการดีขึ้นบ้างแต่ก็กลับมาทรุดลงอีกกระทั่งช่วงกลางปี สองห้าหกหก ถึงปลายปีวินัยไกรบุตรก็ได้มีอาการทรุดลงอีกครั้งกระทั่งหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะได้พาเอภรรยาของวินัยไปพบกับอาจารย์ไพศาลแสงชัยอีกครั้งหลังนิมิตเปิดบุพกรรมห้าเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติในภพชาติปัจจุบันเป็นเกจิเป็นพระที่มรณภาพไปหมดแล้วส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นอิสลามทำพิธีทางศาสนาอิสลามและทางพุทธไปหมดแล้วขอขมาเจ้ากรรมครบทั้งห้ารายชื่อแล้วนั้นล่าสุดหนุ่มคงกระพันเผยคลิปเปิดนิมิตเจ้ากรรมสองคนสุดท้ายเมฆวินัยซึ่งเป็นการสอบถามอาการล่าสุดของเมฆวินัยที่มีทิศทางดีขึ้นเลือดออกน้อยลงเจ็บปวดน้อยลงหมอจุฬาที่รักษาก็ลดยาลงภรรยาพระเอกดังในตำนานจึงเดินทางมาขอรายชื่ออีกสองเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเอ๋เล่าให้อาจารย์ไพศาลฟังว่าสามีนอนได้ดีจากสี่ปีกว่านอนดีที่สุดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานอนแล้วลึกจากที่จะนอนแล้วตื่นนอนได้ดีขึ้นขณะที่หนุ่มคงกระพันถามว่ามีโอกาสหายไหมอาจารย์ไพศาลตอบทันทีว่าหายสิต้องหายวัตถุประสงค์ทำให้หายให้พ้นจากกรรมนี้ไม่หายชาติหน้าตามมาอีกจะยุ่งจากนั้นอาจารย์ไพศาลเปิดความลับสวรรค์อีกสองรายชื่อเจ้ากรรมนายเวรเมฆวินัยโดยคนแรกชาติก่อนชื่อนายช้อยชาตินี้ชื่อนายนพดลพร้อมบอกนามสกุลบอกชื่อซอยถนนพาณิชยการธนบุรีตลิ่งชันกรุงเทพส่วนคนที่สองชาติก่อนชื่อนางคอยน่าสมเพชไปทำบุญพุทธศาสนาแล้วถูกรังแกไปหาศาสนาใหม่ไปศาสนาอิสลามเกิดมาชาตินี้ชื่อเซลิฮามาอาจารย์บอกว่าไม่รู้เขียนยังไงแต่ฟังมาออกเสียงแบบนี้พร้อมบอกบ้านเลขที่ถนนอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเรียกไปขออโหสิกรรมอีกสองคนให้เสร็จเขาเคยไปเบียดเบียนผิดศีลข้อหนึ่งนอกจากนี้อาจารย์ไพศาลบอกด้วยว่าหากหาอีกสองคนเจอแล้วทำพิธีขอขมากรรมครบหมดแล้วจากนี้จะดูอาการก่อนว่าเป็นอย่างไรแล้วจะบอกเจ้าบุญนายคุณคนที่คอยช่วยเหลือกันในชาติก่อนเพื่อไปขอพรทั้งนี้เอ๋ภรรยาเมฆได้วิดีโอคอลหาสามีซึ่งกำลังนอนพักเมฆวินัยได้คุยกับอาจารย์ไพศาลเล่าอาการวันนี้ว่านอนแก้ผ้าเป็นแผลใส่เสื้อแล้วมันติดต้องนอนแก้ผ้าวันนี้ถ่ายไม่ออกถ่ายไปถ่ายมาจะเป็นลมรีบมานอนถ้าผมหายจะไปเยี่ยมอาจารย์วันนี้เหมือนพอจะรู้ว่าไปหาอาจารย์สงสัยอาการเยอะด้านอาจารย์ไพศาลบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหายได้ไปแสดงหนังเหมือนเดิม ขณะที่เอ๋กล่าวว่าบอกแล้ววันไหนวันพระอาการจะไม่ดีจะเจ็บปวดทรมานเลือดไหลเยอะ ที่เขาบอกถอดเสื้อนอนเพราะแผลตุ่มน้ำพองพอมันเปิดจะเป็นเลือดช้ำเลือดเขาเป็นทั้งตัวก่อนหน้านี้พอใส่เสื้อจะหายหนังถลอกติดรอบนี้เลยบอกไม่ต้องใส่เสื้อผ้านอนโดยทางรายการระบุอาการไม่ดีในวันพระอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าเจ้ากรรมบางคนไม่ยอมอโหสิกรรมให้เมื่อถามอาจารย์ไพศาลว่าถ้าเจ็ดคนมีคนหนึ่งไม่ยอมอาจารย์ไพศาลตอบว่ามีวิธีแก้ใกล้เคียงเหมือนกันทำให้ดีที่สุดจากนั้นหนุ่มคงกระพันและเอจึงเดินทางกลับกรุงเทพพยายามตามหาสองรายชื่อสุดท้ายต้องบอกว่าไม่ใช่หากันง่ายๆเอพยายามตรวจสอบตามชื่อดังกล่าวขณะที่หนุ่มคงกระพันก็บอกว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอต้องเดินทางไปขอความช่วยเหลือใครบางคน